ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift Power You Up คอ FIFA Online สี่ เดือนนี้ เรามีอัปเดตรายชื่อนักเตะใหม่ และผู้จัดการทีมใหม่ New Roster ทั้งดาวรุ่งและซูเปอร์สตาร์พร้อมอัปเดตสกิลเพิ่มเลเวลโค้ชให้ไปถึงระดับท็อป รีบโหลดไปซาโวกันนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่เป็นสายลุ้นฟุตบอลแบบเข้มข้นทุกคืนและอยากเสวนาเรื่องปีศาจแดง พร้อมกับลุ้นของรางวัลสไตล์เด็กผี แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอส ไอ แนทดูบอลครับ เมื่อมีใครสักคนออกไปก็ต้องมีคนเข้ามาทำแทนครับ แฟนๆ คงอยากจะรู้ว่าหลังจากการอำลาทีมของเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ซึ่งก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่ากว่าที่เอ็ดจะออกไปจริงๆเนี่ยก็คือช่วงปลายปีเดือนธันวาคมนะครับซึ่งคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยหลังจากการล่มสลายของซูเปอร์ลีกของทีมในอังกฤษ ก็ทำให้เจ้าของจากหลายสโมสรต้องมาแสดงการขอโทษกับแฟนบอล ซึ่งที่ได้รับคำชมเชยที่สุดเนี่ยก็เห็นจะเป็นจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ของลิเวอร์พูลที่เปิดกล้องคุยกับแฟนบอลแบบเห็นหน้าเห็นตากันไปเลยครับทำให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นว่าเฮนรี่เนี่ยรู้สึกอยากจะขอโทษแฟนบอลจริงๆ ซึ่งยูไนเต็ดเนี่ยก็โดนโจมตีจากแฟนบอลเพราะว่าตอนที่ทีมอื่นประกาศว่าจะออกจากซูเปอร์ลีกหลายสโมสรแม้กระทั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็กล่าวขอโทษแฟนบอลอย่างจริงใจครับแต่ว่าสำหรับยูไนเต็ดเนี่ยก็แค่ประกาศว่าเราจะไม่แข่งรายการนี้แล้วนะ แล้วก็จบเลยครับ จนกระทั่งเชื่อว่าหลังจากที่เฮนรี่เนี่ยออกมาอัดคลิปขอโทษแฟนบอลลิเวอร์พูลทีม พี อาร์ ของยูไนเต็ดก็คงจะมองว่าอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ซึ่งก็นำไปสู่จดหมายฉบับนั้นของโจเอลเกลเซอร์ที่เขียนมาในใจความที่ว่าเราให้ความสำคัญกับแฟนบอลน้อยเกินไป เราอยากจะขอโทษที่ทำแบบนั้น แล้วเราจะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับพวกแฟนๆให้กลับมาเหมือนเดิม แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าโจเอลเขียนจดหมายฉบับนั้นด้วยตัวเอง เพราะว่าจดหมายบางครั้งนี่ให้ทีม พี อาร์ เขียนก็ได้นะครับ เจ้าตัวอาจจะยังไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ครับ บางทีแฟนบอลไม่ได้ต้องการอะไรครับ นอกจากให้เจ้าของสื่อสารกับพวกเราอย่างจริงใจมากกว่า ส่วนเนื้อหาที่ว่าเจ้าของและเอ็ดวูดเวิร์ดสื่อสารกับทีมโค้ชแล้วก็นักเตะผิดพลาดยังไง รวมถึงการแปลจดหมายตัวเต็มของโจเอลเจาะลึกผีไลฟ์คืนพุธ ยี่สิบเอ็ด เมษายน มีคำตอบอยู่ครับซึ่งอย่างที่เกริ่นไปนะครับ การอำลาทีมของวูดเวิร์ดก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อระบบโครงสร้างของสโมสร อย่างแรกเลยคือเรายังไม่ทราบว่าใครจะขึ้นมาเป็นรองประธานบริหารควบตำแหน่ง ซี อี โอ ที่วูดเวิร์ดทำไว้นะครับ ซึ่งแม้ว่าจะมีแฟนบอลที่ไม่ชอบเอ็ดมาเป็นเวลานานหลายปี แต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีมากมาโดยตลอด ก็คือการหาเม็ดเงินเข้าสู่สโมสรครับ ฉะนั้นผู้บริหารที่จะเข้ามาทำงานแทนที่วูดเวิร์ดเนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติที่โดดเด่นด้านการตลาดและการพาณิชย์ครับล่าสุดเนี่ย Manchester Evening News ได้ list รายชื่อของตัวเต็งที่จะมาแทนวูดเวิร์ดอยู่ สาม คนด้วยกัน คนแรกคือริชาร์ดอาร์โนหนึ่งในผู้บริหารและทีมงานของวูดเวิร์ดเดิมครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าตลอดเวลาที่เอ็ดเป็น ซี อี โอ นะครับ คนที่คอยหาเงินแล้วก็คอยติดต่อสปอนเซอร์นั่นก็คือริชาร์ดอาร์โนนั่นเองครับ ฉะนั้นถ้าอาร์โนมานั่งแท่นแทนที่ของวูดเวิร์ดแล้วก็ทำหน้าที่หาเงินเข้าสโมสรอย่างเดียว โดยที่มีจอห์นเมอร์เทอร์ซึ่งเป็นผอ.กีฬาเนี่ยคอยดูแลเรื่องการบริหารด้านกีฬาทั้งหมดก็คงจะเป็นจุดที่ลงตัว เพราะว่าคนหนึ่งก็หาเงินอย่างเดียวอีกคนก็ดูแลด้านกีฬาทั้งหมดไปเลยครับ ส่วนอีกคนที่เป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนวูดเวิร์ดเนี่ยก็คือคลิฟแบตตี้อีกหนึ่งลูกมือของตระกูลเกลเซอร์เหมือนกันนะครับเขามีประสบการณ์ในตำแหน่งหัวหน้าด้านการเงินของ Sportex นะครับแล้วก็เคยทำงานในตำแหน่งใหญ่ๆให้กับ Ladbrokes บริษัทเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษ เช่นเดียวกันกับการดูแลด้านการเงินให้กับบริษัท Hilton Group หรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าเขามีประสบการณ์ด้านการบริหารการเงินเยอะมากส่วนชื่อสุดท้ายที่แฟนๆอยากจะได้มากที่สุดก็คือเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ครับตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดที่แฟนๆต้องการคนที่เด่นด้านการบริหารมีความรู้ด้านกีฬาอย่างแท้จริงและที่สำคัญที่สุดครับเป็นอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันรู้ขนบและวัฒนธรรมของสโมสรเป็นอย่างดีติดอยู่แค่อย่างเดียวก็คือว่าฟานเดอร์ซาร์เนี่ยไม่ใช่คนของตระกูลเกลเซอร์ครับแต่ถ้าเกลเซอร์เปิดใจเลือกฟานเดอร์ซาร์จริงๆและเจ้าตัวอยากมาทำงานที่โอลด์ทราฟอร์ดก็น่าจะเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของนาซาไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ The Athletic ยังรายงานต่อเนื่องนะครับว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอาจจะมีบทบาทกับสโมสรมากขึ้นหลังจากการอำลาทีมของเอ็ดวูดเวิร์ดแต่ก็ไม่ได้มีการระบุอย่างละเอียดนะครับว่ามีบทบาทเพิ่มขึ้นแบบไหนแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยป๋าคงไม่ได้มาเป็น ซี อี โอ แทนเอ็ดนะครับแบบนั้นน่าจะเหนื่อยกันแย่แล้วครับแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยป๋าก็เคยลงทุนมาต้อนรับจูดเบลลิงแฮมตอนที่เดินทางมาเยี่ยมสนามซ้อมแคริงตันก่อนที่สุดท้ายเนี่ยน้องจูดจะย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์อย่างที่เราทราบๆกันนะครับแต่ก็เป็นไปได้นะครับว่าป๋าจะเข้ามาช่วยเป็นที่ปรึกษาในเชิงของการบริหารด้านกีฬามากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ตลอด แปด ปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะครับว่าป๋ามีบทบาทกับการบริหารทีมไม่มากนะครับ ส่วนคำถามสุดท้ายที่แฟนๆ อยากให้เกิดก็คือว่าไหนๆเอ็ดไปแล้วเนี่ยเกลเซอร์ก็ขายทีมทิ้งไปด้วยซะเลยครับไหนๆซูเปอร์ลีกก็ล่มไปแล้วเอ็ดไปแล้วก็ออกกันไปให้หมดเลยครับทีนี้ก็ต้องมาลองดูว่าใครพร้อมที่จะมาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่หรือว่ากลุ่มทุนใหม่ของยูไนเต็ดนะครับล่าสุดเกรกจอห์นสันผู้สื่อข่าวของ Manchester Evening News ก็พูดถึงนักธุรกิจที่เคยเป็นข่าวกับทีมมาแล้วและก็น่าจะยังคงสนใจอยู่และที่สำคัญคือมีรายงานว่าเขารวยกว่าโรมันอับราโมวิชประธานสโมสรเชลซีณเวลานี้และที่สำคัญเป็นเด็กผีด้วยนะครับแน่นอนครับหลายคนน่าจะรู้จักกันดีกับเซอร์จิมแรดคลิฟที่ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นเจ้าของทีมนีสในลีกเอิงฝรั่งเศสและปัจจุบันเนี่ยทรัพย์สินรวมของเซอร์จิมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านปอนด์เขาเคยได้รับการจัดอันดับให้เป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดในอังกฤษเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับ เป็นการจัดอันดับจาก Times ครับ จุดขายของป๋าจิมก็อยู่ที่การอยากมากอบกู้สโมสรแห่งนี้อีกครั้งด้วยใจ เพราะว่าตั้งแต่ที่เซอร์เล็กซ์ออกไปเนี่ยทีมก็ยังไม่ได้แชมป์ลีกสูงสุดอีกเลยนะครับ เขาอยากจะให้ทีมเนี่ยมีแนวทางการบริหารที่ถูกต้อง แล้วก็ใช้เงินให้เป็นนะครับ ซึ่งก่อนหน้าจะไปทำนีสเนี่ยเซอร์จิมแรดคลิฟก็ศึกษาการทำงานของทีมในพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี แต่ว่าสำหรับการซื้อยูไนเต็ดทั้งสโมสรเนี่ยลอรีวิทเวลผู้สื่อข่าวจาก The Athletic ยังคงยืนยันนะครับว่าต้องเอามา สี่พัน ล้านปอนด์อย่างต่ำ ซึ่งกับภาวะโควิดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ผมยังเชื่อว่าลุงจิมเนี่ยน่าจะยังสนใจและก็ติดตามฟอร์มของยูไนเต็ดอยู่เสมอ และเมื่อโอกาสมาถึงนะลุงจิมอาจจะลองหวนกลับมารวบรวมเงินซื้อสโมสรของเราก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าลุงจิมนั้นมีสิ่งที่เศรษฐีคนอื่นไม่มี นั่นคือเขาเป็นเด็กผี มีหัวจิตหัวใจที่รักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับว่าสำหรับสายลุ้นฟุตบอลทุกคืน ถ้าคุณอยากจะเฮไปกับพวกเรา แล้วก็ยังได้พูดคุยกันเต็มอิ่มเรื่องปีศาจแดง ไม่ควรพลาดกับไลน์แอสไซนัดดูบอลครับ แอดมาคุยกับผมส่วนตัวได้เลย ส่วนใครจะรู้จักเพื่อนใหม่หรือกลุ่ม Open Chat ใหม่ Tier One Club Open Chat พูดคุยเองในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life และ FIFA Online สี่